เฮ้ยสวัสดีทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะ และ ทีม Fortress กลับมากัน อีกแล้ว กับทีม Fortress แบบไหนดี นี่กัน เล่นเป็น ไม่เอา Captain Tail คูฟอร์ด Sniper ดีไหม Medic ดีไหม เอา Heavy ดีกว่าเพราะเราถนัดเล่น Heavy เนาะ นั่นก็ต้อง Heavy แป๊บนึงนะทุกคน
Sharing is caring.
43 วินาที เริ่มได้ loading
Be right back.
ผมน่าจะเล่นได้แค่ประมาณ2ตาแล้วนะ
That there's a gold-plated
โอเค ไปกันเลย
Hit it, Doc. That there's a gold-plated kill. Good shot.
โอ้เว็บพนันด้านล่างเหรอ โอ้ไปเล่น เปลี่ยนแมปแป๊บ เฮ้ย กูมีรู้จริงๆนะว่าทำไมไม่ต้องมีโฆษณาด้วย APK Play มาละ
กินข้าว ทดเวลาไว้
ก็ต้อง